นายซันหลานเจ้าของบ้านพร้อมกับทีมทนายความนะครับรวมถึงตำรวจสน.โคกครามนำช่างเข้าไปตัดกุญแจเปิดประตูบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นอยู่ในซอย รามอินทรา ห้าสิบแปด แยก หก แขวงรามอินทรานะครับซึ่งปัญหาเนี่ยก็คือถูกเพื่อนบ้านอ้างใช้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์เข้าไปอยู่อาศัยเปิดเป็นร้านขายไก่ทอดตะเกียบ จากการสำรวจครับมีข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ทำครัวโต๊ะเก้าอี้และเฟอร์นิเจอร์รับแขกอยู่ด้านในบ้านนะครับเบื้องต้นทรัพย์สินต่างๆจะให้ตำรวจตรวจยึดไว้เป็นของกลาง รวมไปถึงนางสาวศรีพันธ์ที่แสดงชื่อติดป้ายหน้าบ้านจะถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกครับหากพบว่ามีการต่อน้ำต่อไฟหรือบุคคลอื่นเกี่ยวข้องจะดำเนินคดีทุกคนฐานสนับสนุนการกระทำผิดโดยนายซันยังได้นำเสื้อผ้าและของใช้เข้าไปนอนที่บ้านหลังดังกล่าวในคืนนี้ด้วย
การส่งมอบบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรในบ้านเลย สิ่งของเครื่องใช้ไม่มีนะคะแต่วันนี้แปลกคือมีของเพิ่มเข้ามา
ไม่มีเลย
มีที่นอนมาวาง มีโซฟา มีหม้อหุงข้าว แล้วมีของใช้เข้ามาวางเป็นหย่อมๆ เพื่อคล้ายๆว่าทำหลักฐานนะคะ
แต่ไฟฟ้าไม่มีนะ
ค่ะ แต่ไฟฟ้าไม่มี เหมือนเข้ามาแสดงเหมือนอ้างว่าเข้ามาอยู่อะค่ะนะคะ ก็คือทำหลักฐานสร้างหลักฐานขึ้นมาใหม่
มันเหมือนเป็น prop วางเฉยๆไม่ได้ใช้งานจริงอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เป็นสร้างหลักฐานขึ้นมาจากเดิมที่เราเคย
เข้ามา
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
จากนั้นนายซันและทนายความได้นำโฉนดมาแสดงกรรมสิทธิ์ปลดป้ายไวนิลขายไก่ตะเกียบแล้วก็นำป้ายแสดงความเป็นเจ้าของมาติดแทนนะคะก่อนหน้านี้นายซันนางสาวอายหลานเจ้าของบ้านไปพบตำรวจสน.โครครามลงบันทึกประจำวันเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาฐานบุกรุกลักทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์พร้อมขอให้ตำรวจเข้าไปตัดกุญแจที่บ้านที่มีข้อพิพาทยืนยันจะไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันอีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการบุกรุกครั้งที่สองค่ะ
เนี่ยคือเขาเป็นคู่ค้าของคุณอ่ะเขาจะมีการตรวจสอบจริยธรรมอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการเข้ามาบุกรุกบ้านหลังนี้ด้วยครับผม ครับเพราะว่าน้ำไฟอ่ะบ้านหลังนี้โดนตัดหมดแล้วอากูท่านยังไม่ได้ขอเลยตั้งแต่แรกแล้วคุณตั้งแต่แรกคุณโยงน้ำไฟมาได้ยังไงถ้าไม่ได้มาจากบริษัทคุณแล้วทางคุณนุก็ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสว่าก็เจ้านายเขาใจดี เขาเลยเอื้อเออไฟฟ้าน้ำแสงสว่างให้ก็นั่นแหละครับแล้วแล้วโยงมาได้ยังไง
หลายคนตั้งคำถามนะครับว่าครอบครองปรปักษ์นั้นคืออะไรการครอบครองปรปักษ์ในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามแปดสองเนี่ยเขียนเอาไว้นะครับบอกว่าบุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยความสงบ และโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลาสิบปี ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา ห้า ปี ถือว่าได้กรรมสิทธิ์ ซึ่งการได้กรรมสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ง่าย แล้วก็ต้องมีหลักเกณฑ์นะครับ โดยต้องดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลขอให้มีคำสั่งให้ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ครอบครองปรปักษ์พร้อมกับการแสดงหลักฐานครับ ถ้ามีการคัดค้านศาลจะมีคำสั่งให้ดำเนินการรังวัดที่ดินพิพาท แต่หากไม่มีผู้คัดค้านศาลอาจจะมีคำสั่งให้บุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน โดยต้องนำคำสั่งศาลไปที่กรมที่ดินนะครับ เพื่อขอเปลี่ยนแปลงชื่อเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินครับ